ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ โจโคอดีตกองกลางทีมชาติอังกฤษมองว่าเตียโก้ซิลวาเป็นกองหลังที่ดีที่สุดในพรีเมียร์ลีกนอกเหนือจากเฟอร์กิลฟันได แข้งวัย สามสิบหก ปีเพิ่งย้ายมาร่วมทัพสิงห์บลูแบบฟรีเอเย่นต์เมื่อช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาหลังหมดสัญญากับเปแอสเชและโชว์ฟอร์มโดดเด่น จนกลายเป็นกำลังสำคัญในแผงหลังที่ทีมแทบจะขาดไม่ได้เขาเป็นหนึ่งในกองหลังที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในยุคของเราแต่การที่เขาอายุ สามสิบหก แล้วมันก็ทำให้คุณกังวลเล็กน้อยโคกล่าวกับ บี ที Sport โดยทั่วไปการที่นักเตะอายุเท่านี้ย้ายมาเล่นในพรีเมียร์ลีกมันจะเป็นอะไรที่ยากมากเพราะตอนนี้พรีเมียร์ลีกยิ่งโหดร้ายกว่าเดิม เขายังไม่ฟิตในช่วงต้นซีซั่นและแฟรงก์ก็ยังไม่อยากจับเขาใส่ทีมเขาต้องการเวลาเพื่อปรับตัวและตอนนี้เขาก็เป็นเหมือนโรลส์รอยและเป็นหนึ่งในเซนเตอร์แบ็กที่ดีที่สุดในลีก ผมคิดว่าไม่มีใครสร้างกองหลังแบบเขาขึ้นมาอีกแล้วนอกเหนือจากฟานไดค์ผมก็คิดว่าเขานี่แหละคือกองหลังที่ดีที่สุดในลีกเขานำมาซึ่งคุณภาพทั้งในและนอกสนาม ชิรูพูดถึงลูกโคคว้าชัยตั้งเป้าจบแชมป์กลุ่มพร้อมกล่าวชื่นชมผลงานของเมาส์ โอลิวิเย่ร์ ชิรูสวมบทฮีโร่จากการกลับมาเล่นที่ประเทศบ้านเกิดโดยโหม่งบอลสู่ก้นตาข่ายในช่วงทดเวลาบาดเจ็บทำให้เชลซีบุกชนะแรนส์พร้อมตีตัวผ่านเข้าสู่รอบ สิบหก ทีมสุดท้ายในรายการแชมเปี้ยนลีกได้สำเร็จ หัวหอกรายนี้ถูกส่งลงสนามในช่วง ยี่สิบ นาทีสุดท้ายขณะที่พวกเรายังนำหนึ่งต่อศูนย์จากลูกยิงเบิกร่องของคาลัมฮัดสัน-โอดอย ชิรูต้องเจอกับบททดสอบทางด้านสภาพร่างกายและไม่สามารถช่วยอะไรได้ในจังหวะที่พวกเราโดนตามตีเสมอกับเวลาการแข่งขันที่เหลืออยู่ไม่กี่นาที อย่างไรก็แล้วแต่การเฝ้ามองเฉยๆเป็นสิ่งสุดท้ายในใจของเขาเมื่อจังหวะการซัดที่โดนเซฟของติโมแวร์เนอร์ลอยโด่งกลางอากาศชิรูเคลื่อนที่พร้อมทะยานขึ้นโหม่งส่งบอลเข้าซุกก้นตะข่ายได้อย่างยอดเยี่ยม ประตูดังกล่าวถือเป็นลูกแรกที่เขายิงให้เชลซีในแชมเปี้ยนลีกและเป็นประตูแรกสำหรับรายการนี้ในรอบ สี่ ปีดังนั้นจึงไม่ใช่เรื่องน่าแปลกใจที่ดาวยิงวัย สามสิบสี่ ปีจะพอใจกับผลงานในค่ำคืนวันอังคารที่ผ่านมา เราต้องการชัยชนะนัดนี้ครับเขากล่าวหลังสิ้นเสียงนกหวีดหมดเวลาเราครองเกมได้เป็นส่วนใหญ่ในครึ่งแรกแต่พวกเขากดดันหนักมากแม้เราจะยังอยู่ในเกมก็ตาม มันเป็นสิ่งที่ยากเพราะพวกเขามีความกระหายแรงกล้าและเล่นได้ดุดันมากๆความรู้สึกก็คือเหมือนการแข่งขันพรีเมียร์ลีกเลยพวกเขาโชคร้ายนะแต่พวกเราก็ดีใจมากกับการคว้าสามคะแนน จากทีมที่มีคุณลักษณะที่แข็งแกร่ง ชัยชนะของโรอาซองพาร์คเช่นเดียวกับการเก็บสามแต้มของเซบียาเหนือคราสโนดาทำให้สองอันดับแรกในตารางของกลุ่ม E ได้รับการตัดสินแล้ว สำหรับการแย่งตำแหน่งแชมป์กลุ่มจะต้องวัดกันตอนที่พวกเราบุกเยือนสเปนในสัปดาห์หน้าโดยชิรูเน้นย้ำว่าการคว้าอันดับหนึ่งของกลุ่ม E คือเป้าหมายสูงสุด แน่นอนพวกเราผ่านเข้ารอบแล้ว แต่เราต้องการจบในอันดับหนึ่งเขากล่าว ก่อนบรรยายถึงประตูชัยเพิ่มเติม ผมพยายามใช้ทุกๆโอกาสที่มีในการทำประตู จังหวะนี้อาจไม่ใช่ลูกที่ง่ายที่สุด แต่ผมทุ่มเททุกอย่างเหมือนเคย และผมก็โชคดี ผมพยายามเอาชนะในการดวลลูกกลางอากาศโหม่งบอลให้ตรงกรอบ และผมก็ดีใจที่มันซุกก้นตะข่าย ผมดีใจกับตัวเองและดีใจกับทีมครับ ผู้เล่นทุกคนเป็นนักสู้และอยากมีส่วนร่วมในสนาม ผมเองก็เป็นหนึ่งในนั้น เล่นอย่างมีประสิทธิภาพ และทุ่มเทให้มากที่สุดเพื่อทีม ดังนั้นเวลาที่ผมได้รับโอกาส นี่คือสิ่งที่สำคัญกับผมมากๆ เมื่อผู้จัดการทีมให้โอกาสผม ก็พยายามทำให้ได้ พยายามสู้และพยายามรักษาความเชื่อมั่นเอาไว้ ชิรูยังได้กล่าวคำชื่นชมต่อเมสันเมาท์ซึ่งโชว์ผลงานในตำแหน่งมิดฟิลด์ได้อย่างดีเยี่ยม โดยแข้งวัย ยี่สิบเอ็ด ปีแอสซิสต์ให้กับฮัดสัน-โอดอย หลุดเข้าไปยิงประตูเบิกร่อง เขากำลังทำผลงานได้ดีมากๆ ชิรูพูดถึงเมาท์เขาปรับตัวได้ดีในแผงกองกลาง สาม คน เขากำลังสนุกกับการเล่นและพัฒนาขึ้นทุกวัน ผมดีใจแทนเขานะ เพราะว่าเขาสำคัญมากในจังหวะแอสซิสต์ให้คัลลัม พวกเราทุกคนดีใจที่มีเจ้าหนูคนนี้อยู่ในทีม และอยู่ในห้องแต่งตัว ส่องมุมสื่อ เมาท์ตอบทวีตเชสที่ชื่นชมฟอร์ม โคยกย่องศักยภาพชิรูและอดีตนายด่านสิงห์บลูประทับใจผลงานแผงรับ รวมข่าวเชลซีจากสื่อนอกประจำวันนี้ เมสันเมาท์ตอบทวีตเชสฟาเบกัสที่ชื่นชมจังหวะแอสซิสต์สุดงาม ในขณะที่โจโคยกให้โอลิวิเย่ร์ ชิรูเป็นสุดยอดแข้งที่ใครหลายคนอาจจะมองข้ามไปในพรีเมียร์ลีก ข่าวสารเหล่านี้มาจากสื่อภายนอกทั้งหมดไม่ใช่ความคิดเห็นหรือเป็นข่าวทางการของสโมสรฟุตบอลเชลซีแต่อย่างใด เมาท์ตอบทวิตเชสที่ชื่นชมผลงาน เชสฟาเบกัสทวิตข้อความชื่นชมผลงานของเมสันเมาท์ที่ทำแอสซิสต์ให้คาลัมฮัดสัน-โอดอยทำประตูในเกมเมื่อคืนนี้ในศึกแชมเปี้ยนลีกนัดเยือนแรนส์ เมาท์กดดันแผงกลางของแรนส์จนได้บอลไว้กับตัว ก่อนหยอดบอลยาวไปพื้นที่ว่างให้ฮัดสัน-โอดอยทำประตูได้ กลายเป็นประตูที่สองของแข้งวัย ยี่สิบ ปี จากการได้โอกาสลงเล่นในแชมเปี้ยนลีกในเกมเยือน สอง นัดติดต่อกัน โดยฟาเบกัสซึ่งทำไป หนึ่งร้อยสิบเอ็ด แอสซิสต์ตลอดการค้าแข้งในพรีเมียร์ลีก ได้กล่าวชื่นชมผลงานการทำเกมรุกของทีมที่โยนบอลยาวจนได้พื้นที่บุก ซึ่งเริ่มต้นจากฝีเท้าของเมาส์ กองกลางสเปนิชทวิตว่าเมสันเมาส์สุดยอดมาก และแข้งสิงห์บลูก็การันตีผ่านเข้าสู่รอบน็อกเอาท์ได้ หลังจากที่โอลิวิเย่ร์ ชิรูทำประตูที่สองจากลูกโขก ซึ่งเมาส์ก็ได้ตอบกลับทวิตของฟาเบกัสหลังเกมว่าขอบคุณครับ คุณผู้วิเศษที่ได้ดูจังหวะที่ผมแอสซิสต์ โคยกย่องชิรูเป็นแข้งที่ได้รับการประเมินต่ำไป โอลิวิเย่ร์ ชิรูแสดงให้เห็นถึงศักยภาพของตัวเองอีกครั้งในเกมเมื่อคืนนี้ หลังจากที่โคกทำประตูชัยช่วยทีมในช่วงทดเวลาบาดเจ็บ ดาวยิงเฟรนช์แมนตัดสินใจมงจากจังหวะที่อัลเฟรดโกมิสนายทวารทีมแรนส์ส่งให้ทีมสิงห์บลูคว้าสามคะแนนล้ำค่า และถือเป็นประตูแรกของเจ้าตัวในแชมเปี้ยนลีกในสีเสื้อเชลซี ในห้องสตูดิโอของ บี ที Sport และตามการอ้างอิงของ Daily Mail โจโคอดีตกองกลางเชลซีกล่าวถึงชิรูว่าเป็นหนึ่งในนักเตะที่ถูกประเมินค่าต่ำไปในศึกพรีเมียร์ลีก เป็นลูกโหม่งที่สุดยอดมากจากชิรูสุดยอดจริง โคกล่าว นั่นเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมดิดิเย่เดชองถึงเรียกเขาไปติดทีมชาติฝรั่งเศส จริงๆไม่ได้มีแค่โมเมนต์ในเกมนี้เท่านั้นด้วยนะที่กลายเป็นประตูชัยของทีม ปกติแล้วเขาเป็นแบบนี้ตลอด เขาเป็นนักเตะที่ดีมากๆ แม้อยู่ในห้องแต่งตัว ผมคิดว่าเขาเป็นหนึ่งในนักเตะพรีเมียร์ลีกที่โดนประเมินผลงานต่ำไป เขามีผลงานที่สม่ำเสมอมาโดยตลอด ทั้งสมัยที่อยู่กับอาร์เซนอลและเชลซี อดีตนายด่านสิงห์บลูสู่ฮกฟอร์มเหนียวแผงหลังสิงห์ ร็อบ กรีนชื่นชมผลงานการเล่นเกมรับของเชลซีที่มีส่วนสำคัญในการแบ่งเบาภาระของเอดูอาร์ เมนดี้ นายด่านเซเนกัลเก็บคลีนชีทให้เดอะบลูไปแล้ว เจ็ดจากสิบ นัดที่ลงเฝ้าเสาให้สโมสร และยังคงสานผลงานเด่นต่อเนื่องมาจนตอนนี้ เมื่อคุณมองไปยังแผงหลังมีนักเตะอย่างธิอาโก้ ซิลวารวมทั้งรีซ เจมส์ที่ได้โอกาสลงเล่นบ่อยครั้ง แล้วยังมีเซซาร์ อัซปิลิเกวต้าและเคิร์ต ซูม่าอีก กรีนกล่าวกับสกายสปอร์ต ธิอาโก้ ซิลวายืนอยู่ในตำแหน่งที่ดีเลย ฟอร์มของเขาช่วยยกระดับนักเตะรอบๆตัวเขาได้ และช่วยให้ทุกคนอยู่ในตำแหน่งการเล่นที่ดี ที่เป็นเหมือนที่เขาอยากจะทำได้ เมนดี้กลับมาเยือนอดีตต้นสังกัดอย่างแรนส์อีกครั้งเมื่อคืนนี้ และมีส่วนในการช่วยหยุดเกมบุกของแรนส์ โชว์ให้เห็นถึงทักษะความสามารถได้หลายครั้ง ซึ่งเป็นสิ่งที่เมนดี้นั้นทำได้ดีมาตลอดตั้งแต่ในพรีเมียร์ลีก ไม่ว่าจะเป็นเกมเหย้าหรือเกมเยือน และกรีนก็เชื่อว่านี่คือคีย์สำคัญ ความเชื่อใจมาจากจุดนี้เลย การที่กองหลังเล่นได้อย่างมั่นใจ ก็ช่วยให้เกมรุกเชลซีไหลลื่นไปด้วย เหล่าแผงหน้าก็เลยทำสกอร์ได้เป็นกอบเป็นกำ กับบทบาทของผู้รักษาประตูผมคิดว่าเขาดูมั่นใจมากๆนะ ลงเล่นกับเหล่ากองหลังที่ทำงานหนักด้วยกัน แต่พวกเขาก็ปรับเปลี่ยนแนวทางต่างๆได้อย่างไหลลื่น และเหมาะกับพวกเขาจริงๆ หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ